ท่าน รายการ TV นะฮะ part ที่แล้วโอ้กระตุก part ที่แล้วนะเราก็ได้ ทำการเกือบไม่ใช่ part ที่แล้วหรอกจบจาก part ที่แล้วนะ ก็ได้ทำการต่อเติมบ้านนิดนึงนะก็ให้ตรงนั้นนะ นอกนั้นก็มีพวก ภูตผีดิบ เต็มไปหมดนะครับ ในกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ นี่มีแต่ ซึ่งภารกิจเราวันนี้นะฮะเราจะ ลงเหมืองกันนะฮะ โอเค นะฮะเราก็จะลงเหมืองกันเดี๋ยว 1 2 1 2โอเค ไม้หมดพอดีนะไม่เป็นไร โอเคนะฮะ เรา เอาดาบไม้เข้าไปก่อนนะฮะ เผื่อแบบว่าได้ใช้ ฉุกเฉินนะฮะ สวัสดี โอเค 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 จะกระตุกนิดนึงนะฮะ ได้หรือยังโอเคได้แล้วนะครับเอามาค่ะ อาจจะกระตุกหน่อยนึงนะเพราะเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะฮะ อยู่ในเหลี่ยมนะอยู่ในเหลี่ยม โอเค อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ โอ้อ้าว ผิด โอเค ถ้าใครอยากมาจอยกับผมก็ สามารถมาจอยได้แต่ผมจะ ให้ ก็เรียกว่าอะไรนะ ชื่อของผมไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ ถ้าไม่อยากไว้อีไปดูใต้คลิปนะก็คุณก็กดหยุดวิดีโอแล้วก็ตรงนี้ผมได้นะ โอเค เล็ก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  กระตุกจัง นะฮะ ไม่เจอเหล็กสักทีนะจะเห็น ปึ๊บโอเค เจอ คาเวลนะ ผมจะเรื่องการคาเวลนะ โอเค ตึ๊บ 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 โอเค เยี่ยมไม่เจอเหล็กเลยนะฮะ เออ เอา โอเค ฮะผมมีทอดอยู่ที่ตัดหรอ โอ้ my god ก่อนนะขึ้นไปก่อน คลิปแล้ว มันไม่ให้คุณชมอะไร อ้าวฝนตกเหรอ เดี๋ยวผมไม่มีไม้หรอก โอเค ต้องขอตัดด้วยมือแล้วกันตัดคลิปอีกแล้ว เอาได้ โอเค ผมเอาต้นมาทำไมนะผมจะเอามาอุดกำแพง ผมจะทำการ เอาตรงนี้เป็นเมืองนะฮะ ให้เราได้เห็นเยอะก่อนนะฮะเราก็ได้เหล็กด้วย นะฮะ โอเค เอาอะไรเนี่ย ผมจะขุดจนกว่าจะได้เหล็กนะฮะ โอเค ด้วยกระตุก โอเค ถ้าผมไม่เจอเหล็กจริงๆนะฮะผมก็จะ มันยังมีอีกหนึ่งความหวังนะฮะนั่นก็คือตรง ตา bedrock นะฮะ มันจะมีรวมแร่เลยนะฮะ ยังมีอยู่นะฮะยังมีหวังอยู่นะครับ โอ้ย ขุดไปตรงนี้ไว้ด้วยดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาขุดแล้วกันนะ <coughs> โอเค ไฟทอช รู้สึกว่าแถวนี้จะไม่มีเหล็กนะฮะ ยังไม่ถึงโอ้ใกล้ถึง bedrock แล้วนะฮะ ถ้ากระตุกอย่างนี้นะฮะ รู้สึกว่าโอ้โห ชัดเจนว่าแล้ว นะฮะผมว่าแล้วนะฮะ เมื่อกี้ตอนที่ภาพมันตัดนะฮะ มันตัดฟึบทีเดียวนะฮะตรงที่มันบั๊ก เห็นทองนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะเพราะผมไม่มีที่ขุดเหล็ก ครับ เยอะด้วย เยอะเยอะเยอะ นะ โอเค เอาไว้ก่อนนะฮะ โอเค เหล็ก ผมต้องการโอเค โอเค อุ๊ฟ
นักวิทยาศาสตร์ชั่วร้ายเหรอไม่อะฉันไม่กังวลเรื่องเขาเลย
อ่า
ถ้าฉันเป็นแมลงวันฉันอาจจะกังวลนะ
แป๊บนึงนะฮะ หนักใจขึ้นนะเยอะมากนะ นี่มันจะแบบว่า หาง่ายกว่าเหล็กแล้วนะ สองอันด้วยนะฮะ แบบโคตร โอ้ยโอ้ย